สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็มาพบเจอกันอีกแล้วเป็นประจำ วันนี้เราก็มีเรื่องดีๆที่จะมาแบ่งปันให้กับทุกๆคน ก็จะเป็นอะไรที่เราอาจจะเคยมองมันในอีกมุมหนึ่ง ตอนนี้เราจะมาแชร์มุมมอง ที่มันจะทำให้คุณรู้สึกดี เวลาที่คุณได้เผชิญกับมันหรือว่าผ่านมันมานะ ก็คือว่าในช่วงเวลาที่คุณทำอะไรบางอย่าง เวลาที่คุณได้ใช้ไป อาจจะเป็นระยะเวลาหนึ่งเลย แต่สิ่งนั้นมันไม่ได้ทำให้คุณสมหวัง มันไม่ได้ทำให้คุณได้รับในสิ่งที่คุณต้องการ คุณอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จกับสิ่งที่คุณทำในตรงนั้น แต่คุณจำไว้นะว่า เวลาตรงนั้นที่คุณเสียไปให้กับสิ่งที่คุณทำมัน มันไม่เคยทำให้คุณเสียเวลา มันไม่ใช่สิ่งที่น่าเสียดายในชีวิตของคุณเลย แต่มันเป็นสิ่งที่มอบอะไรบางอย่างให้กับคุณ มันทำให้คุณได้เรียนรู้บางอย่างในช่วงเวลาที่คุณกำลังผ่านมา ในแต่ละวินาที ไม่มีทางที่คุณจะไม่ได้เรียนรู้อะไร ถ้าคุณได้ลงมือทำอะไรสักอย่าง เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวว่าคุณจะเสียเวลา คุณไม่ต้องเสียดายกับสิ่งที่มันผ่านไป แล้วคุณไม่ได้สมหวังในสิ่งที่คุณทำมัน เพราะสิ่งที่น่าเสียดายที่สุด มันคือการที่คุณไม่ได้ทำอะไรสักอย่าง มันคือการที่คุณไม่เคยสัมผัสกับอะไรสักอย่างหนึ่ง คุณไม่เคยล้มเหลว คุณไม่เคยผิดพลาด คุณไม่เคยผิดหวัง นั่นแหละ ที่มันจะน่าเสียดาย เพราะคุณจะไม่ได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้มากพอ ชีวิตคนเราอ่ะ มันต้องพบเจออะไรแบบนี้แหละ เพื่อที่มันจะเสริมสร้างความแข็งแกร่งเข้าไปให้กับชีวิตของเรา เวลาที่เราเจอ กับอะไรที่มัน ไม่ได้สมหวัง เวลาที่เราเจอกับอะไรที่มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด เราก็จะก้าวต่อไปได้ เราก็จะสร้างจุดมุ่งหมายใหม่ เราจะไม่ยอมท้อถอยกับสิ่งที่เราเจอ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำไมเราถึงต้องเรียนรู้ความผิดพลาด ความผิดหวัง เราถึงต้องเอาตัวของเราเข้าไปสัมผัสกับมัน เราจึงจำเป็นต้องเอาตัวของเรา เข้าไปเรียนรู้มัน เพราะไม่มีใครหยิบยื่นความผิดหวังหรือผิดพลาดมาให้กับเราได้เรียนรู้ได้เลย มันมีแค่เราต้องเข้าไปเรียนรู้มันด้วยตัวของเราเอง เราถึงจะเข้าใจว่าผิดหวังมันเป็นแบบนี้ ผิดพลาดมันเป็นแบบนี้ แล้วเราจะเรียนรู้วิธีใหม่ๆ ที่มันจะทำยังไง ที่มันจะไม่ผิดพลาดอีก ทำยังไงที่มันจะเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้น เราจะเรียนรู้วิธีเหล่านี้ได้ด้วยกระบวนการที่เราเดินต่อไปเรื่อยๆ โดยผ่านการล้มลุกคลุกคลานพวกนี้แหละ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะ ในทุกๆเรื่องเลย ในสิ่งที่คุณทำมันไม่มีคำว่าเสียเวลา มันจะเสียเวลาก็ต่อเมื่อคุณไม่ได้เรียนรู้จากสิ่งนั้นที่คุณทำ สิ่งนั้นแหละคือสิ่งที่เสียเวลา คุณไม่ได้เรียนรู้อะไรจากมันเลย นั่นแหละมันจะน่าเสียดาย แต่การไม่ได้ลงมือทำอะไรเลย เอาแต่กลัวจนเวลามันผ่านไป นั่นแหละที่มันน่าเสียดายมากๆ โอเค เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไป หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนที่ผ่านเข้ามาเจอกันนะคะ ไปเจอกันใหม่ บ๊ายบาย อันยอง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ